And gentlemen,
โอ้ย
uh, my name is Nino Hachana Warakano, nickname Ying. I'm seventeen years old. Uh, I hope you have a happy today. Um, today season change very much. I don't use is อะไรก็ไม่รู้ค่ะดิฉันก็รู้สึกยินดีมากเลยวันนี้ได้ออกมา present นะคะ ก็เพื่อนหวังว่าเพื่อนก็จะมีความสุขด้วยวันนี้ วันนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะรักษาสุขภาพด้วยค่ะ ก็พูดนอกเรื่องนิดนึงค่ะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรค่ะเขาให้เรา acting นิดนึงนะคะ แล้วก็ทุกคนก็หวังว่าจะ ไปกินข้าวนะคะ ให้อิ่มท้องแล้วก็กลับมา present ใหม่นะคะ กลับมาฝึกซ้อมค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนมากเลยค่ะ เอ๊ะวันนี้เราจะกินอะไรกันดีนะ นึกไม่ออกค่ะ กินอะไรดีคะพี่สุ
โอเค
อ่าคอมเพล็กน้องพานะคะกินที่ไหนดีคะ ไม่รู้เหมือนกันอ่า
คณะมนุษย์ค่ะ
จะไปกินที่ไหนดี ก็ลองดูอีกทีนึงนะคะ ค่อยตัดสินใจกันอีกทีนึงค่ะ วันนี้ก็มีความสุขมากเลยนะคะ ได้มาออกมา present ก็รู้สึกปัญญาอ่อนนิดนึง
โอเค
ทำให้ทุกคนนะคะ ตลกได้ค่ะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรมั่วๆไปนะคะ